สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเวชชาชีวะเนี่ยหนุ่มหล่อหนุ่มเท่หนุ่มเด่นรับตำแหน่งนายกจากกลุ่มทหารเนี่ยแหละไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ได้มาจากระบบประชาธิปไตยแต่เพราะคงอยากจะเป็นนายกมากก็เลยยอม ขายวิญญาณของตัวเองเนี่ย ไปกับให้พวกอำนาจเก่าและพวกเผด็จการเพื่อจะได้ล้มระบอบทักษิณ แล้วเป็นไงครับวันนี้ อย่างที่บอกนะทะเลาะกันด่ากันฆ่ากันเผาเมืองกันปิดถนนกันปิดสนามบินกัน นำด้วยแกนนำ ของเสื้อเหลือง และจะบอกประชาธิปัตย์ ไม่เกี่ยวข้องได้ยังไง เพื่อไทย ประชาธิปัตย์ แกนนำ ของการทะเลาะกันในประเทศไทย เพื่อไทย ประชาธิปัตย์ แต่เพื่อให้แฟร์นะ ผมว่าประชาธิปัตย์ นะตั้งแต่20 ปีที่แล้วนะ หาเรื่องให้ทะเลาะกันเนี่ย แหย่ให้งูมาฉกกันเนี่ย มากกว่าฝ่ายเพื่อไทยนะ หรือฝ่ายเสื้อแดง เพราะฝ่ายเสื้อเหลืองเนี่ย นะครับที่นำนะต้องชัดเจนนะนำด้วยพรรคประชาธิปัตย์นะ สร้างให้มีสถานการณ์ เกลียดชัง ไม่ยุติธรรมแย่งอำนาจกันมากกว่า กลุ่มของเสื้อแดงแต่ไม่เป็นไร ผมขอพูดความรู้สึกก่อน ถูกหรือผิด ก็ความรู้สึกของผม แต่วันนี้ แกนนำ พรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทย ที่ให้คนออกกันไปบนถนน เป็นแสนเป็นล้าน ตายกันเป็นร้อย เสียหายกันเป็น หมื่นล้าน เป็นไงครับ กลับมา ดีกัน กลับมาจับมือ กลับมาจูบกัน กลับมานอนกัน กลับมาเอากัน คุณทอมจะโทษแต่ประชาธิปัตย์กับ พรรคเพื่อไทยหรือแดงหรือเหลืองอย่างเดียวได้ยังไง จริงๆแล้วมันอำนาจข้างหลัง ไม่เถียง ก็อำนาจข้างหลังนี่แหละ นะตอนนี้เขาไม่ชอบคุณทักษิณขึ้นมา เขาไม่ชอบ กลุ่มพรรคเพื่อไทยเขาไม่ชอบให้คนจนเนี่ย มีโอกาสโผล่หัว ออกจากความจน ด้วยนโยบาย ที่คุณทักษิณพยายามสร้าง เขาก็มาใช้ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแหละอันนี้เราต้องไม่เถียงเลย ในฐานะเขาเป็นรัฐบาล เพื่อจะเป็นแกนนำในการล้ม กลุ่มคุณทักษิณ ผมรู้ได้ยังไงอ้าว นะ คุณยิ่งลักษณ์ยุบสภา ประชาธิปัตย์จริงๆแล้วบอกว่ารักประชาธิปไตยนะรักประชาธิปไตยรักมาก บอยคอต ประท้วง ไม่ลงการเลือกตั้งด้วย ไม่ยอมให้ประชาชนออกมา ให้เสียง ให้เลือกเพราะเขารู้ ว่าเลือกให้ตาย กลุ่มคุณทักษิณก็ชนะอยู่ดี ก็เลยใช้ระบบ ยุติธรรมระบบทหารระบบกดดันระบบปฏิวัติ คุณอภิสิทธิ์เนี่ย นะเวชชาชีวะเนี่ย หนุ่มหล่อหนุ่มเท่หนุ่มเด่น รับตำแหน่งนายก นะ จากกลุ่มทหารเนี่ยแหละ ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ได้มาจากระบบประชาธิปไตย แต่เพราะคงอยากจะเป็นนายกมากก็เลยยอม ขายวิญญาณของตัวเองเนี่ย ไปกับให้พวกอำนาจเก่าและพวกเผด็จการ เพื่อจะได้ล้มระบอบทักษิณ แล้วเป็นไงครับวันนี้ อย่างที่บอกนะ ทะเลาะกันด่ากันฆ่ากันเผาเมืองกัน ปิดถนนกันปิดสนามบินกัน นำด้วยแกนนำ ของเสื้อเหลือง และจะบอกประชาธิปัตย์ ไม่เกี่ยวข้องได้ยังไง ก็ตัวใหญ่เขาคนหนึ่งเลยอ่ะใช่ไหม ลุงบ้าบ้าบอๆของผมอ่ะ นะไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาหรอกนะทุกคนคงรู้หมดอ่ะ นะ เป็นไงอ่ะ เปิดโอกาสให้ทหารมาปฏิวัติได้2 ที แล้วเป็นไงอ่ะลุงบ้าบอ อะฮะลุงบ้าบอ เป็นไงอ่ะฮะ วันเนี้ย พรรคคุณนั่นแหละที่คุณเคยใหญ่อ่ะ เขากลับมา จูบกับ ศัตรูคุณแล้ว ก็เพราะอะไรอ่ะ มันมีคำพูดคำหนึ่งในสุภาษิตการบริหาร The enemy of my enemy is my friend ก็วันนี้เมื่อประชาธิปัตย์ กับเพื่อไทยเนี่ยจะเกลียดกันจะเป็นศัตรูกันยังไงก็ได้เนี่ย มีศัตรูที่ทั้งสองคนเนี่ยมองว่าเป็นศัตรูที่อันตรายกว่าก็คือพรรค อดีตก้าวไกลตอนนี้ประชาชนใช่ไหม อันตรายกว่า เขาก็ยินดีมาจับมือกันเพื่อจะฆ่า ศัตรูอีกคนหนึ่งที่เขามองว่าอันตรายสำหรับเขามากกว่าอีกคนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาสองคนหรอกมันมีอำนาจข้างหลัง ที่มองว่าก้าวไกล ประชาชนเนี่ย อันตรายสำหรับระบอบ อำนาจเก่า นะระบอบ ข้าราชการเฉยชา เขาก็เลยสั่งให้สองคนนี้มาจับมือกัน บางพูดเขาสั่ง ด้วยอะไร เขาสั่งด้วยให้การมีอำนาจ ให้แบ่งเค้กกันได้ ให้อย่างนู้นอย่างนี้กันได้ เพื่อจะทำลายก้าวไกลกับ พรรคประชาชนใหม่เนี่ย ไม่เป็นไรโอเคผมก็พูดเยอะแล้วนะ ความหมายของผมคืออะไร ก็ให้ประชาชนเห็นไง เราอะโง่เอง โง่โง่โง่ นะ ไอ้ที่เขาด่าว่าคนไทยเป็นควายเนี่ยตอนนี้เขานั่งหัวเราะเยาะพวกเรากันชิบหายไว้ปวงเลยเพราะบอกว่าควายจริง เชื่อพวกกูหมด พวกกูบอกให้ออกมาบนถนน พวกกูบอกให้มาฆ่ากัน พวกกูบอกให้มาเป่านกหวีดพวกกูบอกให้มาตบตีนพวกมึงทำหมดไอ้โง่ เพราะเราอยากเชื่อ เราอยากเชื่อว่าพวกนี้คือคนดีแล้วเป็นไงครับความเชื่อ เป็นไง เจ็บไหมคนไทยเจ็บไหม พรรคประชาธิปัตย์ตบหน้าคุณอย่างเงี้ย เสื้อเหลืองเจ็บไหม ที่ประชาธิปัตย์เขาตบหน้าคุณขนาดนี้เจ็บไหมครับเจ็บไหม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  โดนตบหน้าขนาดนี้ นะ ที่มี สื่อคนนู้นสื่อคนนี้ นะนักข่าวคนนู้นนักข่าวคนนี้ เสื้อเหลืองคนนั้นคนนู้นคนนี้เป่านกหวีด เจ็บไหม เจ็บไหม หยุดโง่กันยัง หยุดให้เขาหัวเราะเยาะพวกเรายัง หยุดยัง อยากโง่กันต่อผมช่วยไม่ได้ เพราะวันนี้เขาชัดเจนแล้ว ว่าเขาหลอกพวกเรามาตลอด เขาหลอกคนที่ไปประท้วงเขาหลอกคนที่บริจาค เขาหลอก เพราะสุดท้ายแล้วผลประโยชน์ของพวกเขาเนี่ย มัน always สูงกว่าผลประโยชน์ของพวกเรา ก็หยุดโง่กันสักที ยังโง่ต่อก็ช่วยไม่ได้ประเทศชาติก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะยังยกมือไหว้ นักการเมืองประชาธิปัตย์เด็กนี่ผมก็ไม่รู้พูดยังไงแล้วนะ อยากรู้จังเลยพวก Top News นะสื่อที่สนับสนุนประชาธิปัตย์เสื้อเหลือง เป่านกหวีด จะเอายังไงกันดีเพราะวันนี้ชัดเจนนะ คุณทักษิณชนะ ที่ยังไม่รู้กันอีกนะ คุณทักษิณชนะ เสียเวลาไป20 ปี เพื่อให้สุดท้ายแล้วคุณทักษิณชนะ ก็ดี ก็ดี ก็ปล่อยเขาบริหารประเทศไป นะเพราะตอนนี้ก็อาจจะดีก็ได้ ไม่มีประชาธิปัตย์มากวนสติ กวนตีน กับการที่จะบริหารประเทศแล้วอาจจะดีก็ได้ เต็มที่กันเลยครับ บริหารกันให้ดีๆ แต่คราวหน้านะถ้าเขาเรียกคุณออกไปประท้วงเขามีปฏิวัติก็จำไว้เลยเขาไม่ทำร้ายประเทศชาติเลย พวกที่ทำร้ายระบบประชาธิปไตยเนี่ย เขาทำให้ตัวเอง เขาทำให้ตัวเอง